สวัสดีเจ้าก่าวันนี้จะมาทดลองปอกทุเรียนนี่เนาะเปิ้นสอนวิธีการปลูกเอ้ยอย่างก็ปอกทุเรียน มาเปิ้นบอกว่าเฮ้ยอย่างก็ ปลาตัดก้นอีกอะเฮาก็บ่ฮู้นะเปิ้นบอกว่าปลาตัดก้นแล้วก็อัน เอามีดแตง เข้าไปอีนะแล้วก็ง้างอีว่ะเฮานี่จะได้วะนี่ เปิ้นปอกจะได้กันกับเฮาเนาะเฮาเฮาเนี่ยตามที่เปิ้นว่ามาก่อน มันจะมีห้อยอีว่าเปิ้นว่านะ แล้วก็เฮาง้างตามห้อยมันอีนะ พอจะได้ก็ <laughs> ฐานเนาะ เอานี่ออกก่อน อันนี้เราไปจองสวนหน้ามา เราจองไว้สิบลูก ของหน้าเปิ่นประสุกแล้วของเรากำลังเริ่มปลูก มันหอมหอม แล้วก็ง่างตัวจะจะได้ก็นี่ หนึ่งสองสาม <laughs> ยากมาก อืมเอ้ย หนึ่งสองสาม ยากมากเลย ต้องฝึกไว้นะเห็นห้าปีบุนะอะไรอะไร เห็นห้าปีบุนะเขาถึงจะได้ ปอขายโอ้ยมันมันไม่ออกเลย ของหน้าเปิ้นปลูกได้สี่ปีป่ายละเปิ้นพอได้กินแล้วเนี่ย เปิ้นทดลองปลูกเดี๋ยวนี้เปิ้นก็เต็มสตรีมของเปิ้นเหมือนกัน ได้ก็อ้อแม่
ก็มึงยังบ่เอาผ้าเล็บมือ
ก็บอกว่าจี้ก้นก่อน แล้วก็ได้นี่แล้วก็เอาง่างออกอีกว่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้แล้วรู้ว่า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเออนี่เหรอ หอมอยู่เหรอจิ้มพอก่อนเหรอ เนี่ย อืมหวานเนาะแม่ลองกินมั้งกะ
มันมีแค่นี้นะ
กินแล้วเดี๋ยวไปกินเหล้าเหมือนกัน อืมแม่
ปอกมันต้องให้มันเนี่ย
ก็มาหาของลอง
มันไปนะเรียกมันกัน
ก็ปอกมดนี่แล้วก็เอาไว้ใส่ตู้เย็นด้วยล่ะ
มันเหม็นตู้เย็นเหม็นกัน
อืม
ขำเปียกนี่กัน
ละละละเหมาะนะนี่เจ้าเนี่ยทุเรียนปีแรกของหน้าเลย สั่งเปิดไว้ชิปลูก ตอนนี้ได้มาห้าลูกตอนนี้เหลือลูกสุดท้าย <laughs> เหลือห้าลูกมาเห็นไม่ได้มาหัว อร่อย ของเฮานี่รออันอย่างก็ เดือนสี่ปีบนก่อนจะได้กินเนาะ ทุเรียนนี่เป็นสิ่งที่เฮามักเฮาก็เลย มาทำสวนทุเรียนนี่นะ ถ้าเฮาบ่สอบนี่เฮาบ่จิอันเอามาเนี่ยแต่ <laughs> ย้อนเฮาชอบเฮาถึงเอามาเนี่ยกินเออมาปลูก เนี่ยตามความชอบไปเนาะ สอบกินยังสอบเนี่ยยังก็มาคนเดียวไอ้เนี่ย นี่น่าจะมีข้างในละอันนี้ที่เก็บไว้ข้างปอหาเดี๋ยวก่อน เออเดี๋ยวนี่พูนี่พูอันนี้ไว้คือปอกกึ่งลูก อ่านี่ของเฮาก็ของปอสำเร็จแล้วอืมนี่ทุเรียน กินได้ นี่ละ อืมหวาน มีฐานความพี่ละเจ้าไปละบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า <laughs> เจอยังกะเป๊ะ